เอาละครับก็สวัสดีกับบอลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันขับรถเล่นอีกวันหนึ่งนะครับอยู่กับเดอะแก๊งแก๊งเดิม CBZXR1 นะฮะ แต่วันนี้มีน้องนะครับ F นะฮะ CB 650R นะครับ มาด้วยนะ ก็วันนี้เราก็จะไป ที่วัดกันนะครับไปทำบุญนะครับไปหาอะไรกินนะครับตามสไตล์ นะ ไปครับเราไปดูบรรยากาศการขับรถกันดีกว่า นะ
ไม่มีคำว่าผ่อนนะบอกว่าไปได้ทุกเกียร์ ให้ฉายาว่า ขับทีไรอะไรหลุดทุกที โอ้ วันนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ หลายคันอยู่ แก๊งเราเป็นแก๊งเล็กๆนะฮะ สวัสดีครับ โยนโยนโยน อ่ะ อ่ะ ไปกันไปกัน ไอ้เจ๊ดึงมาไอ้เหี้ย นี่ทางเข้านะครับ ก็น่าจะเป็นวันมาฆบูชาด้วยนะก็อาจจะมีงาน อ๋อปิดทองนะครับ โอเคงานปิดทองทอดผ้าป่านะครับโอเค อ๋อ โอเค อ๋อมีที่จอดรถพอดีเลยนะฮะ ทำไมเหมือนฝนลงเม็ดเบาๆ อย่านะอย่าทำกันอย่างนี้นะฮะ ตั้งแต่ทำคลิปมานี่ยังไม่พ้นจากฝนเลยนะ ออกทีไรฝนตกทุกทีอะไรอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราตามเจ้าถิ่นหน่อยดีกว่าเจ้าถิ่นเขาจะพาเราไปจอดตรงไหน เอายังไงเจ้าถิ่น
ตรงไหนก็กว้างกันนะ
ได้ไป นี่แหละครับนี่ไงวิถี biker เวลาไปไหนนะครับจอดรถแล้วก็ถ้าเวลาอยู่ห่างจากรถเยอะหน่อยก็ต้องนี่ถือหมวกไปด้วยนะหมวกรถไม่ค่อยห่วงหมวกนี่คือโดนหยิบไปได้เลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระทำบุญกันดีกว่าวันนี้มาเอาบุญมาฝากนะครับสำหรับวันมาฆบูชานะเดี๋ยวผมเอาบุญมาฝากเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นเนาะ <laughs> เดินผิดทาง ยังไงก็เว้นที่ไว้ให้ผมได้เกิดบ้างเถอะครับ
ไส้เรื่องนี้นานๆจะมารวมครบ
โอ้ยไม่ครบนี่ก็ยังไม่ครบ
ไม่นานๆจะมาเยอะ
นานๆจะมาเยอะ
แล้วเยอะแล้วเป็นยังไง
มาเยอะแล้วก็แบบ
ดูดิ
ฝนตกไอ้เหี้ย มาเยอะแล้วฝนตก
เป็นอะไรกับฝนกัน
ไม่เข้าใจเหมือนกันเราไปหาน้องนุ่นน้องนุ่นนี่คือแฟนป๊อปนะครับที่ขับ CB นี่อยู่ในกลุ่มเหมือนกันเดี๋ยวเราพาเขาไปดูร้านเขาว่าเขาขายอะไรเราไปอุดหนุนร้านเขาดีกว่าเห
เหมาเลย
มาเลยสายเหมาอยู่แล้ว
ประมูลใช่ไหมนั่นน่ะ ซาเล้งแดง
สวัสดีครับ
จักรยานซาเล้งนะครับ
นี่ก็คือน้องนุ่นนี่วันนี้เขามาขายเค้กขายโตเกียวนะครับ
แล้วก็มีสิ่งละอันพันละน้อยมากมายมีพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า
เป็นรายได้เสริมนะครับหารายได้เที่ยว คู่นี้นะครับ ไม่มีเวลา
มีของเก่าของเก็บ
ไม่เขาเรียกว่าไม่มีวันพักพูดง่ายๆว่า
นะครับ ที่บางคนเนี่ยเห็นแล้วอาจจะนึกขึ้นมาได้ว่าโอ้อยากได้มานาน
มีวันหยุดคือเป็นเที่ยวแน่นอนคู่นี้ ไม่ มีพักพวกก็ไป ข้อดีของการเดินซื้อของกิน งานวัดนะครับคือถูกมากถูกและอิ่มด้วยใช่ไหมดูดิไอ้เหี้ยให้นี่เท่าไหร่
30อ่ะ
โอ้โหถูกไป <laughs> อันนี้60 บาทนะครับโอ้โหแต่เยอะมากนะครับดู อย่างเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปไหว้พระนะครับ อนุโมทนาบุญฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอให้บุญนี้นะครับไปถึงทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้าผ่านเข้ามาชมคลิปของผมนะครับสาธุ เดี๋ยวมึงจะให้กูพูดอะไรเดี๋ยวจะให้พูดอะไรก่อน
ด้านในก็ทำบุญสักการะ
นี่คือที่นั่งกิน
มึงถามด้วยว่า กูพร้อมยังอะไรเงี้ย
ร่ำรวยตลอดปี
แบบบางทีกูก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วก็แบบอยู่เดี๋ยวก็ถ่ายเลยนะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลียวเฮียอะไรบางทีถามกูหน่อยก็ได้เอ้ยพี่ครับเดี๋ยวเราอย่างนี้นะให้สคริปต์กูบ้างไอ้เหี้ยกูจะได้ไปแนวทางนั้นถูกไอ้เหี้ยมาถึงมึงก็หยิบกล้องมาถ่ายเลยอย่างเงี้ยบางทีกูก็คิดไม่ทันไอ้สัส
ต้องไปเลย เอาต้องไปเลยไป
โอ้ย
ใจกับสีเหลือง
เย็นเหรอ
อ๋อ
โอ้โหร่ำรวยร่ำรวยแม่ข่าวว่าแจ็คพอต
ชุดเท่าไหร่ครับ ใส่ตู้เลยใช่ไหมฮะ
ยังห่วงเลยนะยังฝากปลากระป๋องเลยให้อยู่
อันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับที่วัดนะครับจัดเตรียมไว้ให้นะครับเป็นที่ซื้อ
นะครับมาแล้ว หิ้วกันมาเป็นแถวเลยเอ้า นี่เมื่อวานเป็นนางฟ้า
ธูปเทียนดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสักการะด้านในนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยดีกว่าครับ
นะวันนี้นี่เป็นเทพี
ที่เราเห็นกันเมื่อตอนสักครู่นะครับก็คือพระป่าลอยฟ้านั่นเองนะครับ
อนุโมทนาบุญกับเจ้าที่อสม
ที่
วันนี้เป็นคิวของหมู่
ผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกอ่ะ
5 เข้มแข็งเข้มแข็ง
มันคืออะไรแต่ก็คือเมื่อกี้สอบถามมาแล้วนะครับก็คือพระป่าลอยฟ้าครับ
ป้องกันโควิด
อันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายจน หมดเลยนะครับ ดูเพื่อที่จะว่าจะได้เลขอะไรนะ
2,000 years later.
เอาละครับ เราก็สรุปแล้วตอนเรายืนรอนะครับ แล้วก็เราได้เลขนะครับ231นะครับ โอเค
เสียงของทุกก้องกังวานนะครับจะได้
เดี๋ยวเราไปดูแผงด้านหน้าว่ามีเลข 231 หรือเปล่า
เทเทพเทวา
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าไป
เทพาอารักษ์ไม่แซ่สอง
31ข้างหลัง31นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วแต่ว่าไม่ได้
สามดี
231นะครับได้เป็น
เนี่ยเสียงเขาขึ้นไปถึงคนจะได้มาแซ่ซ้องสาธุการอนุโมทนาบุญกับเราด้วย
431 แล้วก็เป็น 0031นะครับ 931ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาพรรคพวกกันดีกว่านะครับเราก็อิ่มบุญแล้วก็ฝากบุญไปถึงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ
สังฆทานวัดโพธาราม ไม่ได้เป็นราคาตัง
ไปเราไปหาพรรคพวกกัน เมื่อกี้โดนพวกทิ้งกลับไปหาร้านเดิมไม่เจอแล้วก็เลยกลับมาที่รถโอ้โหที่รถก็เต็มเลยก็วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับอิ่มบุญฝากไปบุญถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนกันอีกนะครับ ทำไมวะใครวะ
รู้ได้ไง
ดูจากกล้องแล้วกล้องมันแพนแปลกๆแล้วคราวหน้านะครับเราจะพาไปที่ไหนกันอีกนะครับเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยเดี๋ยวมีบรรยากาศการขับรถนะครับตอนขากลับด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนขับรถขากลับ ไอ้เหี้ย เอาเรื่องเดี๋ยวนี้เอาเรื่องมากเลยเนี้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้ว เดี๋ยวนี้พี่ผมเข้าใหญ่แล้ว หัดยกลงยกล้อมา